บทที่เก้า กิจที่ควรทำ เมื่อผู้อื่นมีทุกข์และถ้าเรายังมีทุกข์อยู่เช่นผู้อื่น และเราผู้มีทุกข์จะไปช่วยให้ผู้อื่นไม่ทุกข์หรือพ้นทุกข์ไปได้อย่างไร ดีไม่ดี อาจจะเป็นการไปเพิ่มทุกข์ หรือไปทำให้เขาทุกข์หนักขึ้นก็ได้นะ ดังนั้น การปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองพ้นไปจากทุกข์ก่อนจึงเป็นสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่ง เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเรายังทุกข์เต็มที่อยู่ ยังกลัดกลุ้มร้อนรุ่ม หงุดหงิดโมโห อาฆาตพยาบาท อิจฉาริษยาอยู่ ยังเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างหงอยเหงาอยู่ หรือยังอยากไม่รู้จบไม่รู้สิ้นอยู่ หรือพร่องอยู่เป็นนิด ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม ยังต้องการความเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่นอยู่ ยังต้องการกำลังใจจากผู้อื่นอยู่ ยังต้องหวังให้ผู้อื่นปลุกใจปลอบใจอยู่ แล้วอย่างนี้ เราจะไปช่วยใครๆได้ แม้แต่ตัวเราก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับตัวไม่ได้ ช่วยตัวเราก่อนท่าน ก่อนที่จะไปช่วยผู้อื่น ดูแลตัวเอง ชื่อว่าดูแลผู้อื่น รักษาตัวเราก็ชื่อว่ารักษาผู้อื่นไปด้วย เพราะ ผู้อื่นจะได้ไม่ต้องมาคอยดูแลเรา ผู้อื่นจะได้ไม่ต้องมาคอยรักษาเรา เราก็จะไม่เป็นภาระให้กับผู้อื่น และถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ ต่างก็ทำกิจหน้าที่ของตนให้ถูกต้อง ให้ดีที่สุด สังคมก็จะมีความสงบสุข สันติภาพก็จะเกิดขึ้นจริงๆ โดยธรรมดาทั่วไปแล้ว ถ้าเรามีสิ่งใด เราก็ย่อมจะนำสิ่งนั้นไปให้กับผู้อื่นได้ แต่ ถ้าตัวเราไม่มีสิ่งนั้น เราก็จะไม่สามารถให้สิ่งนั้นกับใครๆได้จริงๆ ตัวเราไม่มีความสงบสุข แล้วเรา จะไปทำให้ผู้อื่นมีความสงบสุขได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีธรรมะ เช่น เมตตากรุณาเป็นต้น แล้วผู้อื่น จะได้รับธรรมะจากเราได้อย่างไร ตรงข้าม ถ้าเรามีความทุกข์ เราก็จะไปเพิ่มความทุกข์ให้กับผู้อื่น ถ้าเรามีกิเลสมาก เราก็จะไปทำให้ผู้อื่นมีกิเลสมากไปด้วย ถ้าเรามีปัญหาแล้ว เราจะไปแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นได้อย่างไร ถ้าเรายังโง่เง่าไร้สาระอยู่ เราจะไปทำให้ผู้อื่นฉลาดปราดเปรื่องได้อย่างไร ถ้าเรายังจมแช่อยู่ในห้วงแห่งวัฏฏะอยู่ แล้วเราจะไปช่วยให้ผู้อื่นพ้นไปจากวัฏสงสารได้อย่างไร พึ่งตัวเองให้ได้ แล้วผู้อื่นจะได้พึ่งเรา หรือมีเราเป็นที่พึ่งได้ กิจที่ควรทำโดยสรุปก็มีเพียงเท่านี้ คือพึ่งตัวเองได้ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ถ้าช่วยตัวเองได้แล้ว ท่านจะช่วยคนได้ทั้งจักรวาล